สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม ไลน์เรนเจอร์ กันเหมือนเดิมนะเอาละครับวันนี้ผมก็ได้จะบอกว่ายังไงดีไอ้เกียร์ดาบนะครับเกียร์ดาบเคนสึเกะนะเอาตรงก็ไม่ได้อัดคลิปไว้เลยจะบอกว่าไม่ได้อัดคลิปก็ไม่เชิงดิก็คือผมอะเอา ruby ที่ปิดลีกมาเนาะไปเปิด40ใช้40 ruby ในการเปิดประเด็นก็คือได้ผมก็งงเอ้าทำไม ID ก็คือประเด็นมันออก ID ทนายด้วยนะก็เลยรู้สึกสงสัยว่าทำไม ID ทนายเนี่ยเรื่องเกียร์เนี่ยว่าจะออกบ่อยมากเลยนะถ้าเทียบกับ ID อื่นๆแล้วผมมองว่า ID นี้เนี่ยเรื่องเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยได้เยอะมากนะ ID นี้ได้มา5ชิ้นอ่ะคุณคิดดู5ชิ้นเลยนะโอเคก็5ชิ้น1 2 3 4เอ้า4ชิ้น4ชิ้นก็รู้สึกว่าได้เยอะกว่าทุก ID นะID หลักผมได้มาแค่2ชิ้นไหมส่วนเรื่องเกียร์ป้องกันเกียร์ป้องกันเนี่ยก็ได้มา2ชิ้น3ชิ้นนะครับมีสนับไหล่ของเฮราเคสมีโล่อหิงสาแล้วก็แว่นตาของชินปากินะครับแล้วก็ชุดของเลมโอ้4ชิ้นเลยนะผมรู้สึกว่าเป็น ID ที่เขาจะแบบว่าเราเกียร์นะครับเขาจะชื่นชอบเลยได้ข้าวหน้าอินโตกิรอบจักรวาลมาด้วยนะแต่อย่างเดียวก็คือไม่ได้ของฮิชิกาตะ special นะอันนี้ก็ได้ตาช่างแห่งโอวาทออร่านะโอเคเอาละวันนี้ก็มารีวิวเกียร์แล้วกันนะครับตัวดาบเคนสึเกะนะ เท่าที่ผมลองดูเลยนะมันไม่ใช่พลังมันไม่ใช่พลังโจมตีนะแต่เป็นพลังชีวิตนะครับผมก็มองไปไกลๆเลยว่าน่าจะเป็นในพวกประเภท Ranger ไม่ตัวสายพลังไม่ก็ ประเภทป่วนอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเราจะอัปเกรดท่าไปทำไมนะสำหรับ option 4นะก็ไม่เน้นเป็นตัวพลังก็ ตัว damage ไปเลยนะอย่างเช่นตัวยมทูตก็ใส่ได้นะสำหรับผมไม่มีปัญหาเลยนะสำหรับเอาตัวยมทูตมาใส่เกียร์แบบนี้นะก็เกียร์ยมทูตถามว่าใส่แบบนี้ดีไหมผมมองว่ายมทูตมีตัวแน่นอนก็ไม่แย่นะเพราะว่าเขามีใบนะครับเขามีใบทักษะนะครับต้อง5วินาทีเลยนะ มันทำให้ฝั่งเราเล่นได้ง่ายนะก็มีอัปเกรดธาตุเข้าไปเนี่ยผมมองว่าทำให้ตัวน้องเขาเนี่ยมัน damage รุนแรงขึ้นถามว่าขึ้นแบบโอ้โหก้าวกระโดดไหมก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าน้องมันก็เป็นสายพลังนะเรื่อง damage ของสายพลังเนี่ยก็คงจะไม่ได้หวังมากอะไรขนาดนั้นนะหรือเราจะไปติดกับตัวมูนเยลลี่นะครับมูนเยลลี่เนี่ยมันเป็นสายว่องไวเนาะ option ที่4ก็เปิดไม่ดี ไม่ใช่สิ option ที่4เนี่ยมันก็คงจะอัพเป็นอัปเกรดธาตุไม่ได้นะครับผมมองว่าก็ไปเอาอันอื่นดีกว่าเนาะก็ถ้าเอาอันนี้มันรู้สึกว่ามันก็หลงโป้งจนเกินไปนะดูเกียร์ที่ผมติดดิก็แบบโอ้กระจอกมากแต่ดีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีพรีชีพไงแต่เป็นพรีชีพหนึ่งนะก็ไม่สุดอีกนะครับถ้าเป็นพรีชีพ2ก็ว่าไปอย่างนะถ้าพรีชีพ2เนี่ยมันก็น่าจะแบบว่าจัดการตัวบินได้ด้วยเนาะท่านความสามารถที่3เนี่ยมันมี4 option นะแต่ละ option ผมก็มองว่าโอ้แต่ละอันก็โอ้โหไม่มีอะไรน่าโดนเลยอ่ะ ถ้าไม่โดนแน่นอนเรื่อง skill เขาก็ดีมากขึ้นนะตี stun เปลี่ยนศัตรูเเปลี่ยนธาตุแสงเป็นไร้ธาตุทำให้ศัตรูติดยั่วยุนะครับก็ผมก็ยังมองว่าก็ยังก่อนนะสุดแล้วถ้ามาติดกับบอสแล้วนะบอสเป็นตัว damage อัปเกรดธาตุเข้าไป damage ก็พุ่งสูงขึ้นนะแต่ก็คือเราต้องมีเกียร์ช่องกลางที่เป็น damage ด้วยนะผมก็สามารถติดล่อลงเตรียมให้ได้นะครับเพราะว่าล่อลงเตรียมเนี่ยมันมีพลังเวทนะก็ติด damage แค่1จุดผมไม่รู้ว่าเวลาไปเล่นโจมตีบอสอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะเข้าแบบโอ้โหซัดไป 70% 80% หรือว่าทีเดียวหายเหมือนกับตัว บอสอย่างเงี้ยเพราะว่าบอสเนี่ยโอ้ต้องยอมรับตรงๆเลยว่ามันแรงแรงแบบแรงมากๆด้วยนะตัวบอสมันแรงมากโดยมันเป็น max ไงแต่ว่าตัวบอสมันก็ยังไม่ max นะครับบอสมันก็ยังนิดๆหน่อยๆนะก็ยังไม่สุดนะครับก็ขาดอีกตัวเดียวเอาพลังเวทก็ถามว่าห่างกันมากไหมอันนี้3ล้าน3ล้าน3นะแต่บาล็อก3ล้านเฉยๆนะมันก็แบบถ้าเอาไปเทียบกันตรงๆแล้วนะเดี๋ยวเราไปลองเทียบกันเลยดีกว่าเนาะ เทียบกันเลยดีกว่าว่าตัวไหนแบบโอ้โหแรงกว่ากันนะด่านเดิมที่เราคุ้นเคยนะอันนี้ก็เทียบกันไปเลยว่ามีอัปเกรดธาตุและไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ายังไงบอลล็อกมันก็แบบโป้งเดียวหายนะไม่รู้สิมันแบบว่ามัน damage 2จุดนะเพราะว่าผมก็ใส่เล่าลงเตียงให้กับตัวบาล็อกด้วยนะครับ เอามา เปี้ยงไหมโอ้ไม่ตายป่ะ ผมคิดว่าที่เปี้ยงเดียวน้องจะตุยนะ แต่สุดท้ายบาล็อกไม่ตุยบาล็อก skill ไม่ตุย โอเค3ทีนะ3ทีก็ มีไม่มีอัปเกรดธาตุกับมีอัปเกรดธาตุเห็น damage พอสมควรแล้วนะอย่าลืมนะครับบาล็อกผมติด damage เป็น2จุดนะแต่ตัวบอสเนี่ยผมติดแค่จุดเดียวนะครับมาลองดูนะครับว่าตัวบอสนะครับมันจะทำ damage ไปสักเท่าไหร่เมื่อกี้ผมให้ประมาณสัก 45% นะโอ้โห โอ้โหอันนี้ทีเดียวนะทีเดียวนะครับ <laughs> ทีเดียวนะครับฟู่ ทีเดียวนะ ทีเดียวมันก็ซัดไปเกือบ 80% เลยด้วยซ้ำนะประมาณ 75 อะไรประมาณนั้นเลยนะครับก็ถือว่าโหอัปเกรดธาตุมีส่วนนะครับมีส่วนให้ความแรงเนี่ยแรงเห็นต่างกันเลยนะก็ทีแบบนี้สำหรับผมก็ไม่แย่นะแต่ถามว่าแบบนี้มันสุดมากไหมมันก็ยังไม่นะ ผมมองว่าหาเกียร์ช่องกลางดีกว่านะครับเกียร์ช่องกลางแล้วก็เราไปเล่นหาเกียร์อาวุธอย่างเช่น อย่างนี้ก็ได้นะครับ บอลชายหาดเบิ้ล skill หรือก็ดาบอย่างเงี้ยอันนี้ตีรวมนะครับแล้วก็ cooldown ranger แล้ว cooldown ranger แล้วก็ช่องที่4แล้วก็ซัดไปเลยนะครับพลังโจมตีเวทนะมันก็จะแบบว่าเปี้ยงเดียวหายเปี้ยงเดียวหายนะสำหรับตัวบอสเนาะถ้าตีแบบนั้นมันจะแบบโอ้ perfect นะครับรอบก่อนนะมันจะเป็นอะไรนะช่องเกียร์ช่องกลางนะครับที่เป็นแบบว่าไม่ใช่สิเกียร์ช่องตกแต่งนะครับที่เป็นฮิคาตะ special ใช่ไหม ก็มันมีอัปเกรดธาตุแบบนั้นโอ้โหเพิ่มอะไรนะ skill บวกมันเป็นเพิ่มความเสียหายนะครับความเสียหาย n% เข้าไปด้วยนะความเสียหาย n% ตัวนี้ก็บวกเข้าไปอีกโอ้แรงผมบอกเลยครับว่าแรงตียังไงก็ตายนะ ผมบอกเลยว่าโอ้โหบอสเนี่ย มึงทีเดียวตายทั้งแผงอ่ะแต่เท่าที่ลองดูแล้วนะเวลาไปเล่นจริงทำไมผมแลดูแล้วแบบบอสมันต้องแบบว่าต้องสร้างกลุ่มประมาณนึงเลยนะถ้าเทียบกับบาล็อกมันแบบเปี้ยงเดียวหายจริงๆนะ ไม่รู้ว่าแบบเรามาชั่งน้ำหนัก damage เนี่ย <laughs> ไปเล่นจริงกลับมาเล่นแบบนี้มันแบบว่าบางครั้งก็วัดผลอะไรไม่ได้มากเลยนะ บาล็อกเวลาไปเล่นจริงก็ไม่ได้แบบว่าไม่ใช่บาล็อกพอไปเล่นจริงแบบโอ้โห damage ไปเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะพอบอสไปเล่นจริงบางครั้งก็จะเห็นจังหวะแบบว่า burst skill ทีเดียวเขาไม่ตายนะนู่นนี่นะโอ้แต่เทียบกับบาล็อกแบบโอ้โหเปี้ยงเดียวเปี้ยงเดียวเปี้ยงเดียวหาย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 หรืออาจจะเป็นว่าธาตุแสงอาจจะมี buff เล็กๆน้อยๆสู้ธาตุมืดไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่อาจรู้ได้นะก็ต้องคนที่รู้ก็คงจะเป็นทาง GM นะครับGM ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าค่าฟงค่าแฝงของแสงมืดแต่ละตัวมันเป็นยังไงบ้างนะ คงจะประมาณนั้นแหละเอาล่ะเดี๋ยวผมอาจจะไปลอง damage ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวไปลองทดสอบ damage ด้วย1-1ด้วยนะครับสำหรับบอสที่มีอัปเกรดธาตุนะครับเอาล่ะเดี๋ยวตัวแรกผมอาจจะลองเป็นตัวไหนมีโอเคมันมี1 ID ก็ที่ผมปั้นบาร็อก max ด้วยนะก็คือ ID บากิเนาะเอาล่ะเดี๋ยวจะไปลองกับ ID บากิกันดีกว่า let's go โอเคทุกคนมาบาร็อกนะครับ ID นี้เนาะก็ max เรียบร้อยแล้วนะเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ถือว่าแย่อะไรนะมีโดนแน่นอนมีโจมตีรวมอันนี้ก็เป็น damage 2จุดนะครับ ก็จาก ตัวเกียร์โดนแน่นอนแล้วก็อะไรนะ <laughs> อะไรนะไห เหล้าลงเตี๊ยม โอเคเราจะมาทดสอบเลยนะครับว่าตัวเหล้าลงเตี๊ยมไม่ใช่สิ damage 1จุดกับ2จุดเนี่ยห่าง damage ห่างกันมากไหมนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งอย่างที่ได้เปรียบก็คือ <laughs> ตัวเขา เป็น max แต่เราก็ไม่ max นะอุ้ยแต่ว่าเรื่อง damage ทำไมเจาะไม่เข้าก็ลืมไปนะ ว่าตัว <laughs> ตัวบอสมันจะว่าไงดีคือตัวบอสมันมีค่าพลังชีวิตที่ค่อนข้างจะสูง แต่ว่าสูงไม่เชิงนี่เยอะเพราะเกียร์นะอันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเบาล็อกบาร์จนเกินไปนะเพราะว่าผมก็ติดเป็นเสื้อกราวใช่ไหมเสื้อกราวเรียวหนานให้กับตัว บาร็อกนะครับ ก็มีค่าพลังชีวิตนะอันนี้ก็มีค่าพลังชีวิตเช่นกันนะแต่ตัวบอสเนี่ยแทบจะไม่ตายเลยนะ แต่ว่าทีเดียวตายจริงนะครับสำหรับตัวบอสนะมีอัปเกรดธาตุนะครับแต่ damage แค่1จุดเท่านั้นเองนะแต่ผมคิดว่าถ้าเป็น damage สัก2จุดเนี่ยเรื่อง damage มันจะชัวร์กว่านี้นะครับก็คือชัวร์ในเรื่อง burst ที่เดียวตายนะครับไม่ใช่แค่ตัวบาร็อกนะครับก็คือแทบจะทุกๆธาตุอะไรประมาณนั้นเลยนะ ผมมองว่าต้องเป็น ลอง ผมก็ไม่รู้จะลองกับตัวอะไรดี พอตัวอะไรที่น่าจะลองเห็น damage บ้างนะหรือเราจะเอาลองเป็นตัวบอสเช่นกันไหม บอสกับบอสปะทะกันนะครับ ซึ่ง ID ตัวมันชื่ออะไร ID ปากินะครับID ปากิเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก็เกียร์ก็มีโดนแน่นอนแล้วก็เกียร์ก็จะคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันก็คือตัวโดนแน่นอนของเขาคือเป็นกรงเล็บนะครับกรงเล็บก็เป็น damage 2จุดด้วยนะครับแถมมีค่าเลือดด้วยนะ มีค่าเลือดเช่นกันเลยนะเยอะแล้วก็บอสปะทะบอสนะครับ <laughs> ไม่รู้จะยังไงก็เอาบอสปะทะบอสไปแล้วกันนะครับเอาล่ะบอสปะทะบอสมาดูนะครับว่าศึกศักดิ์ศรี <laughs> ศึกศักดิ์ศรีของเรานะครับโอเคเปิดมาสีชมพูโดนลุมเปิดมาสีชมพูโดนลุม <laughs> โอเคต่างคนต่างโดนลุมนะโอเคแต่ว่าฝั่งเขาทำไมได้ยิงบ่อยกว่าฝั่งเราอีกนะครับโอเคแต่ฝั่งเราโอ้ฝั่งเราเนี่ยก็ยิงฝั่งเขาทีเดียวไม่ตายนะ ต่างคนก็ต่างยิงกันแต่ว่าฝั่งเราจะแลดูถึกกว่านะครับผมคิดว่าถึกกว่าในเรื่องค่าเลือดนะถ้าเทียบกันจริงๆแล้วฝั่งนู้นน่ะค่าเลือดจะน้อยกว่าฝั่งเราประมาณสัก ครึ่งๆเลยนะตัวฝั่งผมเนี่ยที่มีอัปเกรดธาตุนะครับก็จะมีค่าเลือดอยู่ที่70ล้านนะครับ71ล้านเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นน่าจะมีแค่30เองนะประมาณ30ล้านนะครับ ก็เห็นได้เลยว่าค่าเลือดก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวบอสเนี่ยโอ้โฮถึกได้นะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะบางกันไปหรือเปล่านะสำหรับตัวบอสนะแต่พอมาติดเกียร์แบบนี้มีอัปเกรดธาตุ damage แค่1จุดมันก็เล่นได้นะไม่แย่นะครับอันนี้ในพูดเวลาไปลงทีมจริงนะครับไม่ใช่ว่าไปดวล1-1นะ ไอ้พวกดวล1-1กูจะอัด damage เต็มสูบแต่ว่ามันยืนอยู่กลุ่มหลังไม่โดน damage อันนี้มันก็แบบว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานนะแต่มันผมมีเกียร์เท่านี้ก็เลยต้องติดเท่านี้กันไปก่อนนะครับไม่ใช่ว่าผมแบบว่าเน้นถึกเน้นเพื่อไปนัวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับก็คือเกียร์ผมมันมีเท่านี้นะสำหรับ ID นี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปลองกับตัวอย่างนาฬิกาปลุกก็น่าสนนะ ไปโชกกับนาฬิกาปลุกดีกว่านะครับนาฬิกาปลุกก็น่าจะได้อยู่นะครับน่าจะได้อยู่นาฬิกาปลุกก็ถึกพอสมควรนะแถมเป็นธาตุมืดด้วยนะธาตุมืดแบบธาตุเดียวกันนะก็ตีกันเข้าแบบ1ต่อ1นะครับเดี๋ยวเช็คก่อนเลยนะต้องเช็คก่อนนะครับโอเคเกียร์ก็เน้นไปทางเลือดเลยนะ ค่าต้านค่าหลบแล้วก็ค่าเลือดนะครับ ผมมองว่ามัน ไม่รู้สิว่ามันจะรับ damage ได้ขนาดไหนนะแต่ว่าเรื่องอัปเกรดธาตุนะครับผมก็ชอบนะโอเคเปิดมาลงน้ำแข็งเลยนะเรื่องอัปเกรดธาตุเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะยิงตัวอันนี้เข้าหรือเปล่าโอเคโดน stun จากตัวแซลลี่นาฬิกาปลุกยิงก็ไม่ค่อยเข้าเลยนะ ไม่ค่อยเข้าโอเคมีตายแล้วนะสำหรับนาฬิกาปลุกโอเคมีตายแล้วโอ้นาฬิกาปลุกถ้าเห็นมีตายแบบนี้ผมก็สบายใจนะ <laughs> ถ้าเห็นแบบว่าไม่มีตุยเนี่ยอันนี้เริ่มผิดปกติแล้วนะอันนี้ผมแบบเอ้ย damage มึงผิดปกติแล้วนะไอ้หนู โอเค โอ้ยิงตายอันนี้ผมลงน้ำแข็งไว้นะโอเคยิงมายิงยิงโอ้โหแต่ว่าเรื่อง โดนสถานะง่ายเนี่ยโอ้โหพอสมควรเลยนะ โอเคนาฬิกาปลุกอุตส่าห์น้องไม่มีโดนแน่นอนนะก็ยังแบบว่าค่อนข้างจะ ใช้ skill โดนได้บ่อย แต่ว่าในเรื่องการรับ damage เนี่ยก็รับ damage ได้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะสำหรับนาฬิกาปลุกไม่ใช่ว่ารับ damage แบบ ทีเดียวก็ตุยอันนี้เขารับ damage เยอะพอสมควรเลยนะสำหรับนาฬิกาปลุกนะ เห็นไหมโดน stun กันเป็นระนาวนะแต่ถามว่าตายไหมไม่ตุยนะแต่ถ้าตายจากขีปนาวุธโอ้ฉันจะ crazy นะครับ อันนี้ถ้ามีตัวยืนให้กับตัวบอสนะครับยังไงเซรีในกาปุกก็ยืนไม่ได้นะแต่ว่าในเรื่องการเกาะกลุ่มเนี่ยผมใช้ความสามารถ ร่างโคลนด้วยนะ จำนวนตัวบอสมันก็เลยก็จะเยอะพอสมควรนะครับก็เน้นจำนวนมาแบบว่ารุมสกรรมนะ มีอัปเกรดธาตุเพิ่มมากขึ้นก็โอ้โห very good เลยนะ โอเคแต่ถ้าเอาตรงๆเลยนะผมคิดว่าอัปเกรดธาตุผมอยากไป ติดกับ ไม่ตกแต่งก็ป้องกันนะเพราะว่าผมอยากจะอัด damage ไปเลยนะอันนี้เป็นพลังชีวิตก็แอบเสียดายนะครับ โอเค ครับ การดวลของบอสก็มาทดสอบกับการเท่านี้แล้วกันนะก็จะเห็นได้ว่าตัวบอสมีอัปเกรดธาตุมากขึ้นแต่แลกอัปเกรดธาตุแลกกับ damage แค่1จุดนะครับ หรือเอาอัปเกรดธาตุออกกับโดนแน่นอนออก ไม่ใช่สิเอาอัปเกรดธาตุออกมีโดนแน่นอนแต่ damage 2จุด ก็ damage ก็ต่างกันพอสมควรอยู่นะก็เห็นได้เลยว่า พอมีแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนะมีอัปเกรดธาตุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยความรุนแรงของการใช้ damage skill คุณก็จะเห็นได้เลยว่าเอ้ยมันแรงนะมันแรงแรงแบบโอ้โหฉีกแบบ หูตาแตกเลยนะ มันก็ทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะในการที่เราเอา บอสมาติดเกียร์อัปเกรดธาตุในรอบนี้นะแต่ผมก็มองว่า <laughs> รอบก่อนดีกว่าอย่างนี้ก็ดีกว่านะครับสำหรับอะไรนะไอ้ฮิกาชิกาตะ special นะครับอันนั้นผมมองว่าเป็นอัปเกรดธาตุที่ดีกว่าอันนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์ตกแต่งไงถ้าเป็นเกียร์ตกแต่งพอเวลาติดเกียร์มันก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่ากับการติดเกียร์แบบนี้นะครับ การติดเกียร์แบบนี้ผมก็มองว่า damage มันยังไม่สุดเท่าไหร่นะเอาตรงๆแล้วผมอยากให้ damage มันสุดกว่านี้ซะด้วยซ้ำนะครับแต่อันนี้มันก็ยังแบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปเหลือคนนกอีกอีก5คนนะตี PVP อีก2ตาก็น่าจะ หมดแล้วนะครับแล้วก็ไปสรุปกันดีกว่านะครับว่าตัวบอสเนี่ยพอมีอัปเกรดธาตุ damage แค่1จุดนะครับพอไปเล่นใน PVP กันจริงๆจังๆแล้วนะมันจะเป็นจังใดเนาะโอเค let's go โอ้แต่ละทีมเนี่ยบอสก็เต็มระนาวแล้วโอเคทาโอทายากิอันนี้ <laughs> เหมือนกับของเราเลยนะโอเคอันนี้มันมีความเสียหาย N% เข้ามาด้วยนะทายากิเหมือนกับเราเป๊ะเลยนะสลับเกียร์นะแต่ว่า option ที่4มันเป็นตัวธาตุมืดนะครับโอเคทีมนี้โอ้ล่าลงเตรียมไม้คาถาอันนี้ก็ดีนะครับอันนี้ผมก็ชอบนะมันเป็นพลังโจมตีนะครับถ้าติดแบบนี้อ้าวสมมติผมติดชิ้นนี้แล้วก็ ชิ้นนี้เป็นฮิงาชิกาตะ special อย่างนี้ก็ผมรู้สึกว่าดีนะเยี่ยมเลยส่วนช่องกลางจะเป็นแบบว่าตกแต่งนั่นนู่นนี่ไม่ใช่ตกแต่ง จะเป็นลดลงลดแรกก็ว่ากันไปนะอันนี้ผมก็มองว่าใช้ได้เลยนะครับในเรื่อง การติดเกียร์แบบก็จะแบบทำให้ตัว Ranger มันน่าจะแสดงประสิทธิภาพได้มากที่สุดนะครับโอเคไป let's go baby ผมคิดว่าผมก็อยากจะได้ไอ้มีดรัศมีจันทรานะครับมันมี ลด cooldown Ranger มีโดนแน่นอนมีโจมตีรวมนะครับมันทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะโอเคแต่ผมก็เอาทนายกลับเข้าทีมนะก็คือเอาตรงนะก็ <laughs> ไม่มีตัวละครอะไรจะเล่นนะก็เอาทนายกลับมาเล่นแล้วกันนะอย่างนั้นก็ stun กลุ่มหลังได้ก็ใช้ได้อยู่นะไม่แย่นะเว้ยไม่แย่นะทุกคนมันก็ใช้ได้อยู่เลยแต่ตอนนี้บอสเนี่ยเกาะกลุ่มกันแถบหลังเนี่ยโอ้เยอะพอสมควรเลยนะเฮ้โอ้โหชิบหายละตัวบินของเขามันเป็นตัวเอลลี่บินเนี่ยเอลลี่บินผมก็ไม่ค่อยจะกลัวนะเพราะว่ามันเป็นไหวพริบนะครับไหวพริบแล้วส่วนมากเขามันแนวป่วนซะมากกว่านะเป็นไอตัวว่องไวอย่างโคนี่บินอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ผมไม่พูดเลยนะมันแรงจนแบบว่าตีป้อมประมาณสัก8-9 ทีก็แตกแล้วนะมันเป็นตัวบินที่ค่อนข้างจะแบบว่าโหดโหดแบบโหดมากๆเลยนะโหดแบบก็ไก่ล้านตัวเลยโหดมากนะเอาล่ะไปทีมสุดท้ายกันดีกว่านะครับแล้วก็ไปสรุปกันดีกว่าสำหรับตัวบอสคนนอกรีตของเรานะครับเอาล่ะก็ขาดกบกระดาษอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ ID นี้นะก็จะปั้นตัวบอสนะครับ max เรียบร้อยแล้วนะพอ max เนี่ยการเล่นของผมเนี่ยไม่ใช่สิการเล่นเกมด้วยเองของผมเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะก็คือมี damage อย่างธาตุแสงก็คือบาร็อกมี damage ธาตุมืดอย่างตัวบอสคนนอกรีตโอ้โหทีนี้ผมก็แบบว่าปั๊ม damage กันกระจุยกระจายเลยนะ <laughs> แบบฮาเลยอ่ะฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้แค่ยืนมองเห็นไหม damage ก็แบบเปรี้ยงปลั่งเปรี้ยงปลั่งเลยนะผมมีธงตัวมันอยู่นะผมก็สามารถเอาธงตัวมันแยกย้ายใส่กับตัวบอสคนนอกรีตก็ได้นะแต่ว่า <laughs> มันจะไม่มีอัปเกรดธาตุไงผมก็ยังห่วงอัปเกรดธาตุอยู่นะมีอัปเกรดธาตุมันทำให้การละเล่นผมมันโหดโหดโหดจริงๆโอเคสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะผมมองว่าติดให้กับบอสก็ไม่เสียหายนะแต่ติดประมาณผมก็ได้นะแต่เผื่อคุณไม่มีเหล้าโรงเตี๊ยมหรือว่ามีชุดฮาโลวีนอ่ะผมว่าก็จะสามารถประยุกต์เกียร์ต่างๆใช้ได้นะ อย่างชิ้นนี้คุณก็ไม่มีชุดฮาโลวีนก็ติดเป็นรองเท้าก็ได้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะหรือมีเกียร์ดีกว่าของผมก็ติดเกียร์ชิ้นนั้นไปเลยก็ได้อย่าง เท่าที่มีก็คือมีค่าพลังชีวิต มีหลบ skill ต้าน skill หรือว่าเป็นลดแร่นะครับช่อง4ก็ option 4ก็เอาไปลดแร่อีกก็ได้นะครับส่วนช่องสุดท้ายนะครับก็ติดเหล้าโรงเตี๊ยมนะครับหรือไม่ก็กระดิ่งไปเลยนะแต่ผมมองว่าเอาเหล้าโรงเตี๊ยมดีกว่าเพราะว่าเหล้าโรงเตี๊ยมจะมีค่าพลังโจมตีเวทมาด้วยนะครับก็จะทำให้ตัวบอสเนี่ยตีได้แรงมากขึ้นประมาณนั้นเนาะ โอเคสำหรับค่าเลือดบอสก็ซัดไป70 ล้านตามที่ผมบอกเลยนะก็คือไม่แปลกใจที่น้องเขาจะถึกนะครับ โอเคเอาล่ะ การรีวิวบอสกับเกียร์ มีดเคนสเกะก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็ผมมองว่า อีกหนึ่งตัวผมมองว่าก็ติดให้กับตัวโคนี่สล็อตก็ได้นะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบว่าป่วนได้ดีนะครับแต่พอมาติดให้กับตัวบอสก็ไม่แย่นะก็ช่างแล้วกันนะครับว่าคุณมีสมมุติคุณมีเกียร์ดีสำหรับบอสอยู่แล้วก็ไปติดให้กับตัวโคนี่หรือ คุณยังไม่มีเกียร์ดีๆหรือว่าตัว damage ที่เน้นชัวร์ก็ติดให้กับบอสก็ได้นะก็ถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันนะสำหรับเกียร์เคนสเกะนะครับ แต่ถ้าผมมีเกียร์ดีให้กับบอสแล้วนะผมก็เอาเกียร์เคนสเกะไปติดให้กับตัวป่วนดีกว่านะครับผมมองว่าเกียร์มันเหมาะกับตัวป่วนมากเลยนะ สำหรับเกียร์เคนสเกะนะครับเอาล่ะคลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิว ดาบเคนสึเกะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวก็เดือนหน้าก็จะเป็นครบรอบ11ปีครึ่งไม่ใช่11ปีครึ่งดิ11ปีนะครับสำหรับเกม LINE Rangers สำหรับเกมที่เรารักนะครับก็อยู่กันมานานพอสมควรเลยนะโอเคสำหรับเกม LINE Rangers ก็ขอให้เกม LINE Rangers มันอยู่นะต่อไป ประมาณสักครบรอบ20ปีก็ได้นะ <laughs> เอายาวๆเลยนะครับเอาล่ะคลิปวิดีโอก็เอาไว้กับประมาณเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ